สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาชม ความงดงามอลังการนะครับ ของวัดนี้ บอกได้เลยว่าวิหารที่นี่เขา สวยสด งดงามจริงๆครับ ระยิบระยับไปหมดเลยครับ โอ้โหผมเห็นครั้งแรกยังตะลึงเลยครับ ว่า จะงดงามอะไรขนาดนี้ครับ ถ้าใครเคยมานี่ก็ รู้ได้เลยครับว่างดงามแค่ไหนครับ แต่ถ้าใครยังไม่เคยมานะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ ที่ผมจะขอแนะนำบอกได้เลยว่า วัดนี้ไม่แพ้วัดใดจริง ๆ ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัชพาทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุทัยครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมความงดงามอลังการของวัดท่าซุงกันนะครับ แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสถานที่ต่างๆ สวยๆงามๆของทางช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ โอ้โห เห็นไหมครับนี่ งดงามเหนือจินตนาการจริงๆครับ วัดท่าซุงนะครับนี่ จังหวัดอุทัยครับ โอ้โห ผมเห็นนิด โหยังตะลึงเลยครับ เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ ที่งดงามจริงๆครับ วิหารนะครับ โหและกว้างใหญ่มากเลยครับนี่ สวยสดงดงามจริงๆครับตามคำล่ำลือเลยครับนี่ ดูครับ ผู้คนที่เดินทาง มาชมความงดงามของวัดท่าซุงนะครับ ดูครับ โอ้โหคนเยอะจริงๆครับ นี่ถึงกับแน่นวิหารกันเลยครับเนี่ย โอ้ สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวผมขอตัวไป ไหว้พระขอพรกันหน่อยครับ แป๊บนึงครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับมณฑปของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ดังนะครับ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นเกจิอาจารย์ดังที่ผมก็นับถือท่านอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับ หลวงพ่อปานนะครับ วัดบางนมโค ท่านจะไม่เหมือนกับวัดอื่นนะครับเวลาสร้างพระนะครับ เขาจะสร้างเป็นรูปพระพุทธเจ้านะครับ ขี่สัตว์พาหนะนะครับ ก็จะมีครุฑหนุมานเม่นไก่นก และปลาเป็นต้นนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ